นี่สิบ่
อันนี้มีกะ มันหนาวได้ มันคือเอียงมันดูแต่เนี่ยมัน
เดี๋ยวต้องอยู่ทางนี้เออนี่ค่อยสว่าง
แน่
นี่ ทางรีสอร์ทเพิ่นเตรียมไว้ให้ กินหมูกระทะกันค่ะ
นี่
จะได้กินแล้วค่ะ
เย้
พี่อรสาถามว่าสิได้กินง่ายบ่จ้า <laughs> กิน
ได้กินค่ะได้กินแป๊บนึงนะคะเรามาดังไฟเองเนาะค่ะ
จริงๆเพิ่นดังไว้ให้แล้วแต่ว่า
จริงๆเราเป็นดังไฟให้แล้วแต่ว่าค่าแต่
โอ้ดังไฟ โอ้มี FC จากมาเลเซียนำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่ เพชรบูรณ์เนาะค่ะแล้วก็
ชบูรณ์
มือดูแข็งมันเป็นคนขี้หนาว
นี่ <laughs> แหละเอาหมวกลงมาเออ ต้องอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพอมันเต่าขึ้นมันก็สิอุ่นดอก
รู้จัก อันนี้เป็น
หมูสามชั้นนี่
น้องนี่ผักเลย
พี่หมออ้อยถามว่าจากองศาตอนนี้น่าจะประมาณ15ไหม15ประมาณ15องศาค่ะ
กำลังเย็นๆครับ
สวัสดีค่ะพี่วันสวัสดีค่ะ
เอาอันนั้นเขาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสุภูสุขคนด้วยค่ะจะได้กินแล้วค่ะ
หนูเอาอย่างไร
ข้าวโพดไม่ข้าวโพดน้องเลยเนาะ
เนี่ย
เอ้าอันนั้นอะไรล่ะ
เอียง
นี่
ยังนี่ค่ะ
มีดอยู่นี่ค่ะ
เขียง
อันไหน
ไม่มีเขียงเหรอ
ก้านข้างหน้าหรือเปล่า เอียง
มันไม่
มะละปะ
ปลาหมึกเหรอ
ก็ยังหมึกที่ดานี่
ไหน
มาแม่นบ่
ก็ยังหมึกที่ดานี่
เพื่อนสิเอาสีดาวให้กินจังได๋
เอาซิมลองเบิ่งค่ะคือที่ดานี่
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเหมือนมะละแต่มันไม่ขมอ่ะ อีหยังกับบ่ฮู้
สีดาคือบอกสีดำเลยวะ
เหมือนชมพู่เหมือนชมพู่เออเหมือนชมพู่ หมากอีหยังกับบ่รู้
อาจจะเป็น อะไร
เอ้า ปลาหมึกอะไรล่ะ
อยู่นี่ในกระเป๋า ถ้ากับบ่พากันเอาขาอีกในนี้มาหน่อยฉันถือเว้ย
เอ้าผมไม่ได้เอาขึ้นมาน้ำติ
บอเธอถือแต่โทรศัพท์ขึ้นมาได้
เอา
อ๋อเพิ่นบอกว่าฟักแมวที่เขากินเมื่อกี้
น่าจะ
แม่นค่ะ หนูเคยเห็นอยู่ในช่อง YouTube อยู่แต่ว่าจำชื่อบ่ได้
อ่ะไอเคถือพี่ปอยไปเอาขาตั้งกล้อง <laughs> อ่ะอีหลาถือไอมือไอเปียก
เอากล่องไปทางไหนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนาวค่ะ โอ้ขอนแก่นแม่จันเพ็ญ12 องศาเฮ้ยอันนี้ก็หนาวเหมือนกันกับมือแข็งเลยค่ะ
เฮ็ดหนูสิเฮ็ดหมวกให้
ครับผมครับเอา ตรงไหนสูตรไหนอะ เฮ้เฮ้เฮ้
หนาว
<laughs>
ไป เวลาปูอัดลูก อุ๊ยหนาว จุ้ง ปูอัด ไปไปไป บ้านเฮานี่แบบว่า รูดกินกับเพลงข้างแบบข้างบ้านเนาะ ตูดเอาเฮาบ่มีดนตรี เขาเขียนจดหมายไปขอเพลงเพิ่นบ่ อยากฟังเพลงคนที่บ่ถูกฮักค่ะว่าซี้
แม่ <chuckles>
<laughs> ไม้ไฟ ส่งไม้คอยเว นี่กุ้ง บาดมือฉันก็ละ ป่าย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  เมาอย่างเมาควัน <laughs> เมาควันหมูกระทะ
โอ้ ไม่เรา
ท่านได้กินอยู่ เมาตอนนั้นมันเมา ที่หลาเต้นแมนเด้บอกเพื่อนมันหนาว <laughs> มันหนาวค่ะทุกคน
หนาว มันเป็นการกายภาพบำบัดค่ะ
เอ้ยออกกำลังกาย <laughs> กายภาพบำบัดเราไป
อ๋อออกกำลังกายค่ะ
ไป นี่อร่อย เต้าหู้เห็ดนะ
เขายืนเอาบ่เขามานั่งบ่
นั่งไหน
<laughs>
มันไม่มองนั่ง
ไอ้นั่งติดอยู่บ่อ่ะค่ะ
ไปไปไป
โอ้
<laughs> แอม
เปิดเพลงประจำออฟฟิศ
<laughs> เก็บกระตัง ไม่ได้ อย่าฟ้าวปิดอยากเบิ่งต่อฮอดปีหน้าเลย
โอ้
เป็นการไล่ที่ยาวนานหักไล่ฮอดปีหน้าเลย
แม่น แบตผมสิเบิดแล้วครับผม
อ้ายคือบ่ กอดเอาน้องแน่ <laughs> <laughs>
บ่หนาวบ่
มัน
ต้นน้องเหรอ
อยู่ซื่อก็เซาหนาวขึ้นมาหยังว่า ต้องเอาผ้ามัดไปข้างหลังจ้าอ๋อ อย่าต้องเอาผ้ามัดให้อ้ายข้างหลังมันค่อยบ่
ไม่เลย
ไม่เนี่ยมาตัวนี้ โอ้เอวลอย
มาหนูมาให้
ให้น้องมัดให้
อันนี้แม่นอยู่บ่
บ่พอแล้วครับ
<laughs> ให้มัดไปข้างหลังบ่ได้หมายความว่า
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วได้แล้ว
ได้เนาะ
อย่าปิดเด้อว่าซั่น เสียงแอดมินปอยน่ารัก
อุ๊ย ขอที่อยู่เพิ่น ว่าสิส่งบักขามหวานไปให้เพิ่นคนเมื่อกี้
โอ้
<laughs> ฮ้อนแล้วบ่นี่ โอ้ เย็นบ่ <laughs>
นู่นน่ะมือแข็งเบิดเลยนี่
อืม
อือ
ได้เบิ่งดู
มือ
เย็นโพดเย็นพ่อมึง
เออมือเจ้าคืออุ่นแต่ว่ะ
เย็น ลม ลมนำแหละ เย็นเย็นแล้วลมเว้ย
อิ
ลมภูเขาเนาะ
ลมลม ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดทวงเขา
แอดสบายดีอยู่ไหมสบายดีอยู่ค่ะเป็นอากาศจนสิ้นไปแล้วล่ะค่ะ ก็บางเทื่อก็ถามเจ้าของอยู่ว่ามาเฮ็ดหยัง <laughs>
ถ้าอินเสิร์ตเพลงได้หนึ่งเพลงแอดจะร้องเพลง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เนาะ เนาะ
บ่ก็ต้องมา
<laughs> เออตอนนี้ก็ให้มาแล้ว พอมีแห้งทิ้งเนาะอ้าย
มันเป็นการไลฟ์สดที่แบบเลี้ยวมากที่สุด
<laughs>
อันนี้คือชีวิตจริงของพวกเราก็แบบนี้เลยนะครับผม
แม่
กินแบบมุ่งมากแบบนี้นี่แหละ
ไปร้านได้ก็ว่าใหญ่ใหญ่แก่งมาก
แกงมากแม่
ปิดร้านก่อน
มันแท้เขตศิลสิทธิ์นี่ไปร้านไหนพ่อแต่แบบผมย่านเว้ย บางเที่ยผมก็ย่านดิย่านเขาถ่ายรูปไว้นะแล้วก็ปิดติดรูปไว้หน้าร้านบุคคลอันตรายห้ามเข้าร้านอย่างสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮิม
<laughs> หยอกข้างบ้าน
อ๋อค่ะ
เอาเพิ่นเดินทั้งเดือมาเนาะก็เฮิมเฮิมน้ำเพิ่นจ้ะ
บ้าน
อีกว่าดิ
<laughs>
ลืมข้าว